สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ สามร้อยสิบสี่ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยงของเราก็กำลังเข้าตาจน <laughs> หาทางออกนะเพราะว่าโดน ทาง อีกฝ่ายหนึ่งกำลังเอาของมาขายเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สามร้อยสิบสี่ สืบทอด โจหยวนนั่งเงียบๆอยู่บนเตียงพลางครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งกับแผ่นหยกที่สลักอักขระจับเครื่องหมายเอาไว้ชั่วพริบตาต่อมาแสงจิตวิญญาณก็สาดส่องขึ้นไประหว่างคิ้วของเขาพลังจิตวิญญาณแผ่กระจายผ่านแผ่นหยกเงียบๆแต่ทันทีที่พลังจิตวิญญาณเข้าไปมันก็ได้ไปกระตุ้นปฏิกิริยาอันละเอียดอ่อนพลังละเอียดอ่อนประทุขึ้นจากแผ่นหยกภายในไม่กี่วินาทีอักขระหยวนบนแผ่นหยกก็จางหายไปอย่างรวดเร็วเหมือนดังหิมะที่ละลาย การทำลายตัวเองมีความละเอียดอ่อนมากเลยดวงตาโจหยวนเปล่งประกายเขาไม่ได้ประหลาดใจมากนักเพราะนี่เป็นเพียงความพยายามครั้งแรกของเขาหากมันง่ายขนาดนั้นเขาคงคิดว่ามันน่าเหลือเชื่อเขาทุบแผ่นหยกแล้วหยิบอักขระจับเครื่องหมายอีกอันออกมาโจหยวนทุบแผ่นหยกที่ติดกับหน้าอกของเขาโดยตรงทันใดนั้นลำแสงก็พุ่งออกมาก่อตัวเป็นอักขระจับเครื่องหมายอันแปลกประหลาดบนหน้าอกของเขา อักขระหยวนได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อและเลือดฉายแสงอันพางพรายกระจายเป็นเครือข่ายเหมือนดั่งใยแมงมุมผ่านไปเมื่อมองดูแสงแผ่กระจายไปทั่วร่างส่วนบนการเชื่อมต่อแต่ละครั้งนั้นฉลาดมากแม้ว่ามันดูเหมือนจะเปราะบางไม่มีพลังป้องกันหรือพลังโจมตีใดๆแต่โจหยวนรู้สึกว่าหากเขาอยู่ในหอคอยต้นกำเนิดสี่จิตวิญญาณจะต้องมีแสงพรางพรายกระจายนี้ติดอยู่ในร่างของเขาและเมื่ออัคราหยวนนี้แทรกซึมเข้าไปอัคราหยวนของวายุก็จะเข้ามาในตัวเขามากขึ้น อัคราหยวนช่างน่าอัศจรรย์ซะจริงโจหยวนรู้สึกประหลาดใจขณะที่เขาสังเกตด้วยจิตวิญญาณของเขาและพยักหน้าซ้ำๆอัคราจับเครื่องหมายนั้นดูเรียบง่ายแต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับซับซ้อนเนื่องจากเส้นเลือดเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ยากนอกจากนี้โจโยรู้สึกได้อย่างเฉียบคมว่าเขาจำเป็นต้องใช้สื่อชนิดพิเศษบางอย่างที่จะสลักอักขระจับเครื่องหมายนี้แต่เขาไม่สามารถระบุสิ่งที่ใช้ได้นี่อาจเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศาลาเพลิงหากเขาจะทำซ้ำอักขระจับเครื่องหมายนี้เขาจะต้องหาวัสดุเหล่านั้นว่ามันคืออะไรซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกระทำยิ่งไปกว่านั้นอักขระจับเครื่องหมายนั้นเปราะบางมากสามารถแตกสลายได้เมื่อสัมผัสเพียงเล็กน้อยนี่คือสาเหตุที่โจหยวนไม่สามารถปล่อยให้จิตวิญญาณของเขาเจาะเข้าไปได้โดยตรง หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วยามโจหยวนก็ดึงจิตวิญญาณของเขากลับเห็นว่าอัคราจับเครื่องหมายค่อยๆจางหายไปจากหน้าอกใบหน้าโจหยวนแสดงออกถึงความครุ่นคิดจริงๆแล้วหลักการของอัคราจับเครื่องหมายนั้นไม่ได้ซับซ้อนเป็นพิเศษแต่มีบางสิ่งที่สำคัญและยากที่จะเข้าใจนั่นก็คือวัสดุพิเศษที่อยู่ในนั้น มันจึงมีความยากในการทำซ้ำ เนื่องจากมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำซ้ำเลย ข้าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ซะเองโจหยวนพูดเสียงเย็นชาก่อนที่เส้นลมปราณทั้งแปดของเขาจะเปิดออกเขาได้ฝึกอัคราหยวนเป็นทักษะหลักแม้ว่าเขาจะเริ่มฝึกฝนพลังหยวนไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ละทิ้งการฝึกอัคราหยวนนอกจากนี้เนื่องจากเยาเยาผู้ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอัคราหยวนอยู่ข้างๆตัวเขาเสมอมาความเชี่ยวชาญในด้านอัคราหยวนของเขาจึงลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมีคนในศาลาเพลิงสามารถสร้างอัคราจับเครื่องหมายได้เขาก็เชื่อว่าเขานั้นสามารถกระทำได้เช่นเดียวกัน แต่เมื่อคิดถึงเยาเยาแล้วดวงตาโจหยวนก็พร่ามัวลงหากนางอยู่ที่นี่พวกเขาก็คงสามารถไขปริศนาอัคราจับเครื่องหมายได้ภายในไม่กี่นาที เยาเยา รอข้าก่อนนะ ข้ากำลังพยายามอย่างเต็มที่ข้ากำลังฝึกอย่างหนักเพื่อให้ได้โคมไฟมังกรบรรพบุรุษและเลือดมังกรบรรพบุรุษมาให้เจ้าเจ้าจะได้ฟื้นคืนโจหยวนคุยกับตนเองมือของเขากำแน่นอย่างควบคุมไม่ได้เขาคิดถึงวันที่เยาเยาและทุนทุนอยู่เคียงข้างเขาเสมอจริงๆเมื่อเทียบกับเวลานั้นแล้วเขาก็รู้สึกเหงาในสวรรค์หุนหยวนแต่โจหยวนก็ไม่ใช่คนที่จะจมอยู่กับอดีตเขาสูดหายใจเข้าลึกระงับอารมณ์ในใจเนื่องจากเขาไม่สามารถกลับไปมีชีวิตในอดีตได้เขาจึงต้องฝึกหนักต่อไปแทนที่จะเพ้อฝันถึงชีวิตในอดีตอย่างไร้ความหมายโจหยวนค่อยๆปิดเปลือกตาลงพลังจิตวิญญาณระหว่างคิ้วของเขาเริ่มฉายแสงเขาตั้งใจจะลองใช้วิธีหาที่มาที่ไปเพื่อดูว่าเขาจะสามารถสร้างอัคราหยวนที่มีประสิทธิภาพคล้ายคลึงกับอัคราจับเครื่องหมายได้หรือไม่ โจหยวนเข้าสู่การฝึกอันสันโดษและไม่ปรากฏตัวเป็นเวลาสามวันภายในสามวันนี้เรื่องของอัคราจับเครื่องหมายได้ก่อเกิดพายุมากมายเพื่อสงบสถานการณ์ลงเย่ปิงหลิงแทบไม่มีเวลาฝึกในเขตวายุเลยแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากนักเนื่องจากเหรียญต้นกำเนิดมีความสำคัญมากและข้อจำกัดเวลาสามปีนั่นหมายความว่าหลายคนไม่สามารถเสียเวลาเปล่าๆได้บางคนที่สนับสนุนเย่ปิงหลิงในตอนแรกก็ได้เริ่มรังเลด้วยเหตุนี้เย่ปิงหลิงจึงเหนื่อยล้าและทำได้เพียงรับฟังข่าวร้ายที่ได้รับการรายงานอย่างต่อเนื่องเท่านั้นขณะที่เย่ปิงหลิงยี่สิวซุยและคนอื่นๆกำลังปวดหัวในเรื่องนี้เฉินเป่ยเฟิงก็กำลังยิ้มอยู่ในอาคารเล็กๆอีกแห่งเขายืนอยู่หน้าราวบันไดมองดูสมาชิกศาลาวายุที่เดินทางมาซื้ออัคราจับเครื่องหมายหลายคนเคยเป็นผู้สนับสนุนเย่ปิงหลิงมาก่อนชัดเจนว่าไม่มีผู้สนับสนุนรายใดที่สามารถต้านทานการล่อใจของเหรียญต้นกำเนิดได้ พี่เฉินในสามวันเนี่ยคนฝ่ายเย่ปิงหลิงเกือบครึ่งนึงก็ได้ออกมาแล้วจินเต็งอุทานด้วยความยินดีเฉินเป่ยเฟิงยิ้ม เมื่อเวลาผ่านไปมีแนวโน้มว่าแมวป่าจะเหลืออยู่เพียงแค่สองหรือสามตัวเท่านั้นที่อยู่ข้างนางนะหลังจากข้าเอาชนะนางได้ในการคัดเลือกหัวหน้าศาลาข้าก็อยากจะดูว่าสาวงามน้ำแข็งผู้นี้จะยอมแพ้หรือไม่เขาอารมณ์ดีและความเขินอายที่เขาเคยรู้สึกเพราะโจหยวนทำก็ได้หายเหือดไป ว่าแต่ว่าโจหยวนอยู่ที่ไหนเฉินเป่ยเฟิงถามขึ้นอย่างกระทันหันจินเต็งยิ้มกว้าง ข้าได้ยินมาว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในอาคารมาหลายวันแล้วและยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมาเลยเขาคงไม่มีหน้ามาปรากฏตัวให้เห็นท้ายที่สุดแล้วสถานการณ์ในตอนนี้ก็ยุ่งเหยิงจะดีกว่าถ้าแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วก็ซ่อนตัวเย่ปิงหลิงตาบอดจริงๆที่ไปสนับสนุนเขาขนาดนั้นเฉินเป่ยเฟิงส่ายหัวและพูดอย่างดูถูก ไอ้สารเลวนั่นไม่รู้จักความยิ่งใหญ่ของท้องฟ้าเมื่อรู้ตัวว่าเขาเตะแผ่นเหล็กมันก็สายเกินไปแล้ว ไม่ต้องสนใจเขาในตอนนี้เมื่อข้าได้กลายเป็นหัวหน้าสาราข้าจะหาวิธีปลดเขาออกจากตำแหน่งรองหัวหน้าสาราเขาทำให้ข้าขุ่นเคืองใจเขาคิดว่าตัวตนของรองหัวหน้าสาราจะสามารถปกป้องเขาได้หรืออย่างไร ฮ่าถ้าอย่างนั้นข้าขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าสาราคนใหม่ล่วงหน้าจินเตงยิ้มดวงตาของเขาฉายแวว เมื่อไอ้นั่นเสียตำแหน่งหัวหน้าสาราไปข้าจะทำให้เขาอับอายอย่างเหมาะสมอย่างแน่นอน ตอนนี้ขายอัคราจับเครื่องหมายต่อไปมาดูกันว่าพวกเขาจะทนได้อีกกี่วันเฉินเป่ยเฟิงตบไหล่จินเต็งและเดินเข้าไปในอาคารและแล้วแต่เมื่อความพยายามของโจหยวนมาถึงวันที่ห้าดวงตาที่ปิดอยู่ของเขาก็ค่อยๆเปิดขึ้นในที่สุดจากดวงตาของเขามีรัศมีแห่งแสงพุ่งออกมาเมื่อแสงสาดส่องเข้าดวงตาโจหยวนเขาก็ส่ายฝ่ามือพู่กันหยวนโรสวรรค์ปรากฏขึ้นโดยการสะบัดปลายพู่กันสีขาวราวกับหิมะพู่กันก็วาดเส้นขอบฟ้าเบื้องหน้าเขาด้วยความเร็วแสงปลายพู่กันพาดผ่านร่องอัคราโยนลึกลับก็ปรากฏขึ้นอัคราโยนเหล่านี้เชื่อมโยงเข้าด้วยกันในชั่วพริบตาก็มีการเปลี่ยนแปลงนับพันรอยอัคราโยนนับไม่ถ้วนค่อยๆสะสมขึ้นทีละน้อยราวกับกำลังก่อตัวเป็นภาพวาดลึกลับต่อหน้าโจหยวนและในขณะนี้เขาเปรียบดังเสมือนจิตรกรที่คอยซ่อมแซมข้อบกพร่องอยู่ตลอดเวลาเพื่อสร้างภาพวาดที่สมบูรณ์แบบดวงตาโจหยวนมีสมาธิจดจ่อเป็นอย่างมากพู่กันหยวนโรสวรรค์ในมือเขาทำให้เกิดภาพเบลอขึ้นในขณะที่มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแต่บางครั้งมันก็หยุดนิ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาค่อยๆปล่อยพู่กันลงด้วยความยากลำบากอัคราหยวนลึกลับก็ได้ปรากฏ ครึ่งวันผันผ่านอย่างรวดเร็วเม็ดเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากโจหยวนอย่างต่อเนื่องรอยอัคราหยวนนับไม่ถ้วนปรากฏในดวงตาพลังจิตวิญญาณของเขาถูกกระตุ้นจนถึงจุดสูงสุดทำการประสานอัคราพู่กันหยวนโรงสวรรค์โจหยวนในตอนนี้ก็ได้หยุดลงในที่สุดเขาหายใจหอบอย่างหนักเขาจ้องมองไปยังช่องว่างตรงหน้าซึ่งมีอัคราแสงยาวประมาณครึ่งฟุตอยู่กลางอากาศอัคราแสงนั้นคลุมเครือและซับซ้อนลวดลายแต่ละเส้นนั้นก่อตัวขึ้นจากเครื่องหมายหยวนจำนวนนับไม่ถ้วน นี่ก็คือต้นแบบของอัคราหยวนผลลัพธ์จากที่โจหยวนคิดค้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา อักขระนี้ภายนอกอาจดูไม่ดีนัก แต่อัศจรรย์กว่าอักขระจับเครื่องหมายเล็กน้อย โจหยวนพึมพำด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ เพราะเขามั่นใจในความเชี่ยวชาญในด้านอักขระหยวนของตนเอง ท้ายที่สุดเขาก็อยู่ภายใต้การดูแลอันเข้มงวดของเยาๆอยู่แล้ว แต่ว่าโจหยวนขมวดคิ้ว โครงสร้างอักขระหยวนได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว แต่มันยังขาดแกนหลัก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดของอักขระ โดยข้อกำหนดที่ยากที่สุดจะต้องบรรลุให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งของที่อักขระจับเครื่องหมายใช้เป็นวัสดุนั้น ที่สาราเพลิงได้ปกปิดไว้ก็เป็นความลับอย่างยิ่ง การใช้วัสดุนี้เป็นแกนที่นำอักขระหยวนใส่เข้าไป จะทำให้อักขระหยวนมีผลในที่สุด แต่เนื่องจากโจหยวนไม่รู้ว่าแกนหลักของอักขระจับเครื่องหมายของศาลาเพลิงคืออะไร เขาจึงจำเป็นต้องหาสิ่งทดแทน แต่นั่นก็เป็นงานยากที่สุดเช่นเดียวกัน เพื่อค้นหาวัสดุใดที่สามารถใช้เป็นแกนหลักได้ ศาลาเพลิงก็คงต้องผ่านการทดสอบนับไม่ถ้วน เพื่อสร้างอักขระจับเครื่องหมายให้สำเร็จเช่นเดียวกัน แต่ข้าไม่มีเวลามากขนาดนั้น โจหยวนขมวดคิ้ว เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เฉินเป่ยเฟิงก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น โครงสร้างอักขระจับเครื่องหมายนั้นคล้ายกับใยแมงมุม มันมีพลังในการยึดเกาะอันลึกลับ และส่งผลต่อเครื่องหมายหยวนที่ล่องลอยของวายุจิตวิญญาณ วัสดุชนิดใดบ้างที่สามารถส่งผลต่อเครื่องหมายหยวน วัสดุต่างๆหลายอย่างปรากฏขึ้นในใจโจหยวน แต่สุดท้ายก็ถูกโยนทิ้งไปเพราะไม่เหมาะสม เวลาผันผ่านอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้ายามค่ำคืนก็เข้าปกคลุม โจหยวนยังคงนั่งอยู่บนเตียงด้วยดวงตาสีแดงก่ำ เขาพึมพำกับตนเองอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจด้วยความผิดหวัง และล้มลงบนเตียงอย่างหมดแรง เขาได้สร้างโครงสร้างใหม่สำหรับอัคราหยวน แต่ก็ต้องหยุดลงเพราะปัญหาเรื่องวัสดุแกนหลักในเวลานี้ เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่น่าแปลกใจเลยที่อัคราจับเครื่องหมายจะครอบงำศาลาทั้งสี่ได้ หากข้าทำไม่สำเร็จ ข้าก็ได้แต่รอจนถึงเดือนหน้าเพื่อเอาชนะเฉินเป่ยเฟิง โจหยวนเม้มริมฝีปาก เขาไม่เชื่อว่าเฉินเป่ยเฟิงจะกล้าทำอะไรข้ามหน้าหลังจากที่เขาจะเอาชนะได้ หากเขาไม่สามารถแก้ปัญหาของอัคราจับเครื่องหมายได้ แม้ว่าโจหยวนจะกลายเป็นหัวหน้าศาลา โจหยวนก็ยังต้องประสบกับข้อจำกัดบางประการ และมีความเป็นไปได้ว่าวางเฉินจะปิดกั้นการขายอัคราจับเครื่องหมายให้กับศาลาวายุ เมื่อในเวลานั้นมาถึง สมาชิกศาลาวายุจะต้องไม่พอใจโจหยวนอย่างแน่นอน โจหยวนรู้สึกหายใจไม่ออกเล็กน้อยเมื่อคิดถึงในเรื่องนี้ ความรู้สึกที่ถูกคนอื่นบีบคอนั้นไม่สบายตัวเลยจริงๆ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากศิษย์พี่จี้จิงได้เสมอไป โจหยวนลุกขึ้นและกัดฟัน เขาหลับตาใช้เคล็ดตึกตองจิตสับสน เพื่อจะฟื้นคืนพลังจิตวิญญาณที่ถูกใช้ไป เขาตั้งใจที่จะดำเนินการต่อไปตลอดทั้งคืน ครืน เมื่อหินบดในจิตใจของเขาหมุน เสียงคำรามอันลึกลับก็ดังกึกก้อง จิตวิญญาณโจหยวนยืนอยู่ตรงหน้าหินบดจ้องมองหินบดขนาดมหึมา ขณะที่หินบดได้บดขยี้นั้น โจหยวนก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ลำแสงได้ส่องประกายในหัวใจของเขา ตุม เตียงทั้งเตียงจู่ๆก็พังลงมาดวงตาโจหยวนเปล่งประกายด้วยความยินดีเพราะเขาได้นึกถึงอะไรบางอย่าง นั่นมัน แกนหลักของอักขระจิตวิญญาณวายุที่มันสลักไว้ในส่วนลึกของชั้นวายุในเขตวายุก็มีนี่นะเครื่องหมายหยวนที่อยู่ในวายุจิตวิญญาณล้วนถูกสร้างขึ้นจากแกนหลักของอักขระจิตวิญญาณวายุความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเปรียบเสมือนแม่และลูกมีความเชื่อมโยงและแรงดึงดูดอันลึกลับระหว่างทั้งสองหากเขาสามารถคัดลอกร่องรอยของร่างหลักของอักขระจิตวิญญาณวายุในเขตวายุได้และใช้มันเป็นแกนหลักของอักขระหยวนใหม่เพื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะเกิดแรงดึงดูดอันยิ่งใหญ่ต่อเครื่องหมายหยวนในอักขระจิตวิญญาณวายุอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งนี้จะต้องแข็งแกร่งกว่าอักขระจับเครื่องหมายอย่างแน่นอนทางนี้เป็นเพราะอักขระจับเครื่องหมายกำลังรอเครื่องหมายหยวนอย่างเฉื่อยชาเพื่อมาเกาะติดโดยใช้โชคช่วยและทำเหมือนเป็นดังตาข่ายด้วยรัศมีหลักของอักขระจิตวิญญาณวายุเครื่องหมายหยวนก็จะถูกดึงดูดเข้าหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แทนมันเป็นเหมือนดังแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟ คนหนึ่งเป็นนางตัวล่ออีกคนหนึ่งก็เข้ามาหาเองในโลกนี้ไม่มีวัสดุอื่นใดที่สามารถดึงดูดเครื่องหมายจิตวิญญาณวายุได้ดีไปกว่ารัศมีที่เป็นดังมารดาของอักขระจิตวิญญาณวายุ ข้าค้นพบแล้วโจหยวนไม่หยุดสั่นนี่มันนี่มันโจหยวนเงยหน้าขึ้นและหัวเราะชั่วพริบตาต่อมาเขาก็แปลงเป็นลำแสงพุ่งไปที่เขตวายุเขาแทบรอไม่ไหวที่จะทดสอบผลของมันหลังจากเข้าสู่เขตวายุแล้วโจหยวนใช้เคล็ดตึกต้องจิตสับสนไม่น่าแปลกใจเลยเมื่อเสียงดังกึกก้องดังขึ้นก็ได้ยินเสียงตอบรับกับหินบดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังชั้นวายุนั้นแสงส่องระหว่างคิ้วโจหยวนจิตวิญญาณของเขาพุ่งออกมาแปลงเป็นลูกบอลแสงที่มองไม่เห็นมันพุ่งขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วและอยู่ต่ำกว่าชั้นวายุเล็กน้อยชั้นวายุเริ่มหมุนวนจนกลายเป็นอุโมงค์เล็กๆขอบคุณท่านผู้อาวุโสหินบด จิตวิญญาณโจหยวนลังเลก่อนจะเข้าไปในอุโมงค์อย่างรวดเร็วเมื่อเขาผ่านชั้นวายุไปความว่างเปล่าพื้นที่อันโกลาหลก็ปรากฏขึ้นภายในพื้นที่โกลาหลนั้นมีหินบดศักดิ์สิทธิ์ที่มีรอยด่างซึ่งดูเหมือนว่าจะอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณอักขระหยวนสีน้ำเงินเข้มได้สลักอยู่บนหินบดศักดิ์สิทธิ์มันดึงดูดความสนใจของโจหยวนในทันทีนี่ก็คือร่างหลักเป็นดังมารดาของอักขระจิตวิญญาณวายุนั่นเอง โจหยวนจ้องมองร่างของอักขระจิตวิญญาณวายุเหมือนดั่งมารดาอย่างตั้งใจซึ่งกำลังแผ่รัศมีโบราณออกมาหลังจากนั้นไม่นานเขาก็สงบใจลงเขาส่งคำร้องผ่านจิตวิญญาณของเขาไปยังหินบดศักดิ์สิทธิ์ที่มีรอยด่างท้ายที่สุดแล้วร่างมารดาของอักขระจิตวิญญาณวายุก็อยู่ภายใต้หินบดศักดิ์สิทธิ์หากเขาไม่ได้รับอนุญาตจากหินบดศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณของเขาก็จะถูกบดขยี้หากเข้าใกล้แทนหลังจากได้รับคำขอของโจหยวนหินบดศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ปฏิเสธตราบใดที่ไม่ได้ผิดกฎโดยทั่วไปแล้วมันจะไม่ปฏิเสธคำขอของโจหยวนนั่นเพราะเป็นคำสั่งของชางหยวนที่ทิ้งเอาไว้เมื่อสร้างมันขึ้นมา ในแง่หนึ่งใครก็ตามที่ฝึกฝนเคล็ดตึกตองจิตสับสนจะมีพลังในการควบคุมมันได้แต่โจหยวนในตอนนี้นั้นยังอ่อนแอเกินไปที่จะทำได้เมื่อหินบดศักดิ์สิทธิ์อนุญาตตามคำขอของโจหยวนเขาก็รีบนั่งลงอย่างมีความสุขจากนั้นพลังจิตวิญญาณของเขาค่อยๆเข้าใกล้หินบดศักดิ์สิทธิ์เมื่อพลังจิตวิญญาณของเขาเข้าไปใกล้โจหยวนสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดจากหินบดศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าหินบดจะตั้งใจลดแรงกดดันลงแล้วแต่ก็ยังทำให้พลังจิตวิญญาณโจหยวนสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับว่าจิตวิญญาณของเขากำลังจะจางหายไป โชคดีที่โจหยวนก็สามารถต้านทานพลังกดขี่ของมันและพลังจิตวิญญาณของเขาก็ได้เข้าใกล้ร่างมารดาของอัคราจิตวิญญาณวายุในที่สุดด้วยพลังจิตวิญญาณเขาร่องรอยอยู่รอบๆรอบๆอัคระที่เหมือนดังมารดาจิตวิญญาณวายุรู้สึกเหมือนออร่าเต้นเป็นจังหวะอันลึกลับออร่านี้ค่อนข้างคล้ายคลึงกับเครื่องหมายหยวนแต่มันกว้างใหญ่ไพศาลกว่ามากพลังจิตวิญญาณโจหยวนได้สถิตอยู่บนร่างมารดาของอัคราจิตวิญญาณวายุโดยทำความคุ้นเคยกับรัศมีและเครื่องหมายของร่างมารดาตลอดเวลาหลังจากผ่านไปเกือบครึ่งชั่วยามในที่สุดเขาก็ถอนพลังจิตวิญญาณของเขาออกมาใบหน้าโจหยวนแสดงออกถึงความคุ้นคิดเขาเหยียดนิ้วออกไปลากมันไปในอากาศเครื่องหมายหยวนจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาค่อยๆก่อตัวเป็นอัคราหยวนที่ซับซ้อนและคลุมเครือมันคือโครงสร้างอัคราหยวนที่เขาใช้เวลามากมายในการสร้างมันขึ้นแต่เนื่องจากขาดวัสดุหลักอัคราหยวนจึงไม่มีชีวิตชีวาโจหยวนเริ่มคัดลอกรัศมีจากร่างมารดาของอัคราจิตวิญญาณวายุจิตวิญญาณของโจหยวนพลุ้งพล่านขึ้นอย่างกระทันหันพลังจิตวิญญาณของเขาก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็วต่อหน้าในช่วงแรกการคัดลอกมักจะล้มเหลวอยู่เสมอแต่เมื่อเขาล้มเหลวมากยิ่งขึ้นเขาก็เริ่มเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันร่างอยู่ตรงหน้าเขาเขาสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้ตลอดเวลาไม่รู้ว่าเกิดความล้มเหลวกี่ครั้งก่อนที่รัศมีอันละเอียดอ่อนจะถูกคัดลอกโดยจิตวิญญาณของเขาปรากฏต่อหน้าโจหยวนในที่สุดเมื่อรัศมีบางอย่างปรากฏขึ้นตรงหน้าโจหยวนเขาก็เห็นแสงจางๆบานออกจากร่างมารดาของอัคราจิตวิญญาณวายุเหนือหินบดศักดิ์สิทธิ์ที่มีรอยด่างนั้น สำเร็จแล้วโจหยวนดีใจมากแต่เขายังคงสงบนิ่งเมื่อคิดได้รัศมีที่ล่องลอยอยู่ตรงหน้าเขาก็ลอยไปหาร่างบรืดเมื่อมันเริ่มไหลเวียนอัคระหยวนที่ไม่มีชีวิตชีวาก็ระเบิดออกทันทีด้วยลำแสงอันพรางพรายราวกับว่ามันได้รับการฟื้นคืนชีพโจหยวนใช้พลังจิตวิญญาณของเขาบีบและอัดอัคระหยวนอย่างช้าๆในที่สุดก็ทำให้มันหดเหลือขนาดเท่ากำปั้นเขารีบหยิบแผ่นหยกเปล่าออกมาแล้วนำอัคระหยวนขนาดเท่ากำปั้นนั้นใส่ลงไป อัคระหยวนใหม่ที่เขาสร้างขึ้นในที่สุดก็ก่อตัว ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จแล้วดวงตาโจหยวนแดงก่ำและใบหน้าด้วยความตื่นเต้นทันใดนั้นจิตวิญญาณของเขาก็เก็บแผ่นหยกเจาะทะลุชั้นวายุกลับสู่ร่างของเขา มาเรามาลองดูกันเลยโจหยวนลื้อถุงเฉียนคุนของเขาอยู่พักหนึ่งก่อนจะพบเหรียญต้นกำเนิดเหรียญสุดท้ายอันน่าสมเพชในมุมที่ลึกที่สุด นี่ข้าจนมากขนาดนี้แล้ว โจหยวนพึมพำและหยิบมันออกมาแล้วเผามันอย่างรวดเร็ว ขณะที่เหรียญต้นกำเนิดเหรียญสุดท้ายถูกเผา พายุสีฟ้าก็พัดผ่านลงมาจากท้องฟ้า โจหยวนทุบแผ่นหยกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างรวดเร็ว รัศมีแสงพุ่งออกมา อักขระหยวนปรากฏขึ้นบนหน้าอกของเขา มันไม่ใช่รูปแบบตาข่ายเหมือนดังอักขระจับเครื่องหมาย แต่มันดูคล้ายกระแสน้ำวนเล็กๆแทน พายุจิตวิญญาณปกคลุมพื้นที่ ฟาดฟันร่างกายของเขาเหมือนดังดาบ โจหยวนมีสมาธิอย่างตั้งใจ เมื่อพายุแห่งจิตวิญญาณพัดผ่านร่าง เขาสัมผัสได้ถึงเครื่องหมายวายุที่บรรจุอยู่ในพายุจิตวิญญาณ เมื่อมันสัมผัสในเนื้อของเขา อักขระหยวนบนหน้าอกของเขาดูเหมือนจะตอบสนอง จากนั้นโจหยวนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าวายุจิตวิญญาณที่พัดผ่านร่างของเขาได้หยุดนิ่งไปชั่วขณะ ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้น เห็นเครื่องหมายหยวนขนาดเล็กจำนวนมากแยกออกจากวายุจิตวิญญาณ และพุ่งเข้าไปในกระแสน้ำวนอักขระหยวนใหม่ของเขา ครึ่งชั่วยามต่อมา เมื่อวายุจิตวิญญาณสลายตัว โจหยวนก็ลืมตาขึ้น นี่มันผลเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติเลย โจหยวนร้องอุทาน ควรจะบอกว่าอักขระจับเครื่องหมายได้ผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อักขระของเขากลับเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากเครื่องหมายหยวนที่อยู่ในสายวายุจิตวิญญาณนั้นแต่ละดวงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายก็จะสามารถดูดซับสัญลักษณ์หยวนได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้ใช้สิ่งภายนอกช่วย แต่ด้วยความช่วยเหลือของอักขระจับเครื่องหมาย ตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อักขระหยวนของโจหยวนที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นั้น สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ควรประเมินต่ำเกินไป เมื่อเวลาผ่านไป มันก็ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยอย่างแน่นอน ผลกระทบนี้ทำให้โจหยวนประหลาดใจอย่างยิ่ง นี่สินะคือความแตกต่าง โจหยวนอดไม่ได้จะเม้มริมฝีปาก เขาเคยคาดเดาไว้ในก่อนหน้านี้ว่าจะใช้รัศมีของมารดาอัคราจิตวิญญาณวายุเป็นแกนหลัก มันจะส่งผลอย่างมากต่อเครื่องหมายหยวน แต่เขาก็ยังประเมินแรงดึงดูดของรัศมีมารดาที่มีต่อเครื่องหมายหยวนของอัคราจิตวิญญาณวายุต่ำเกินไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสูงเกินไป น่าจะเป็นเพราะร่างมารดาของอัคราจิตวิญญาณวายุของข้าสมบูรณ์แบบเหลือเกิน หากในอนาคตข้าผลิตอัคราหยวนในปริมาณมาก ก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบขนาดเนี้ย ไม่เช่นนั้นแล้ว มันจะเสียพลังงานและเวลาไปเปล่าๆ ดวงตาโจหยวนกระพริบ ผลของอัคราจับเครื่องหมายมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าเขาจะสามารถระงับผลของอัคราหยวนของเขาให้เหลือเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอสำหรับการขาย ส่วนผลที่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เขาสามารถมอบกับให้คนที่ไว้ใจได้ เช่นเย่ปิงหลิง ยี่ซิวซุยและหลิวจือซวน โดยรวมแล้วถือเป็นความสำเร็จ โจหยวนเผยสีหน้าโล่งใจ จากนั้นก็นั่งขัดสมาธิอีกครั้ง จิตวิญญาณของเขาพุ่งออกมา ผ่านชั้นวายุและมาถึงหินบทศักดิ์สิทธิ์ เขาจำเป็นต้องผลิตอัคราจำนวนมากสำหรับวันถัดไป ดังนั้นช่วงเวลาที่เหลือของคืนนั้น โจหยวนจึงคัดลอกรัศมีจากร่างมารดาอัคราจิตวิญญาณวายุอย่างต่อเนื่อง สร้างแผ่นหยกชิ้นใหม่ที่สลักด้วยอัคราหยวนขึ้นมา เมื่อวันรุ่งขึ้นมาถึง เขาก็พบว่าแผ่นหยกกว่า สองร้อย แผ่นลอยอยู่เบื้องหน้าของเขา จิตวิญญาณโจหยวนยื่นฝ่ามือออกไปและกำแผ่นหยก เขาเพ่งมองดูอัคราหยวนที่สลักอยู่บนนั้นและยิ้มอย่างพึงพอใจ ข้ายังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเลย ต่อจากนี้ไปข้าจะเรียกมันว่า มารดาแห่งวายุ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สามร้อยสิบสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ บทนี้ก็กำลังพูดถึงการแก้ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาได้เรียบร้อยนะ เรื่องหน้าตอนหน้าน่าจะสนุกเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้คุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ